ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ซ่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าวันนี้นะครับเนาะก็คือพี่จะมาแจกโค้ดในเกม Roblox ใน map Blox Fruits นะครับเพราะว่าหลายคนถามถึงนะครับเนาะว่าเมื่อไหร่นะครับเนาะพี่จะกลับมาแจกสักทีนะครับเพราะว่าตั้งแต่สงกรานต์ไปพี่หายไปเลยนะครับเนาะก็คือขอโทษละกันนะครับที่แบบว่าพี่หายไปเลยนะครับเนาะก็คือพี่นะครับเนาะก็เล่นสงกรานต์เหมือนกันนะครับเนาะอยากถามทุกคนว่าปีนี้สนุกหรือเปล่านะครับสำหรับซาวแก๊ง Roblox นะครับทุกคนเออถ้าคนไหนสนุกนะครับก็อย่าลืมแล้วกันนะครับเนาะถ้าสนุกนะครับเนาะก็เข้ามาแล้วนะครับแสดงความคิดเห็นได้เลยนะครับว่าไปเล่นจุดไหนอะไรยังไงนะครับหรือว่าเกิดเหตุการณ์อะไรบ้างนะครับเนาะเพราะว่าบางคนก็สนุกบางคนก็ไม่สนุกนั่นเองนะครับเนาะสำหรับปีใหม่ที่ผ่านมานะครับเนาะแต่ก็ต้องขอบคุณจริงๆนะครับที่แบบว่าต่อให้ปีไหนๆนะครับเนาะจะเลยปีใหม่มาหรือว่าปีไหนทุกคนก็ยังสนับสนุนพี่นะครับอันนี้ต้องขอบคุณจริงๆแล้วกันนะครับและวันนี้พี่ก็จะมาตอบแทนด้วยการหาโค้ดทั้งหมดใน map นะครับเนาะก็คือมาแจกให้แบบฟรีๆนะครับเนาะย้ำนะครับว่าทั้งหมดของ map ที่มีเลยนะครับเป็น map Roblox นะครับเนาะเป็น map Blox Fruits นั่นแหละนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่า จัดเต็มให้แน่นอนนะครับส่วนเรื่องผลปีศาจนะครับเนาะถ้าคลิปนี้มีคนดู เก้าพัน คนดูขึ้นไปนะครับพี่แจกผลมังกรถาวรฟรีแล้วกันนะครับเนาะถ้าคนไหนที่แบบว่าอยากได้ในส่วนของผลมังกรถาวรฟรีนะครับเนาะก็คือเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ได้เลยนะครับเรียกได้ว่าพี่จะแจกให้แบบถาวรเลยนะครับถ้าอยากได้ก็คือต้องทำตามกติกานิดนึงก่อนละกันนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเพราะว่าหลายคนนะครับเนาะก็คือยังไม่เข้าใจนะครับเนาะในส่วนเรื่องกติกานะครับก็แค่ดูคลิปพี่ให้จบกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์หนึ่งคอมเมนต์นะครับเพราะว่าพี่เวลาพี่แจกนะครับเนาะก็คือพี่แจกผ่านคอมเมนต์เท่านั้นนะครับทุกคนมาเรามาเริ่มแจกโค้ดกันเลยดีกว่านะครับเนาะถ้าคนไหนไม่อยากได้โค้ดนะครับออกไปได้เลยนะครับเพราะว่าทั้งคลิปนะครับจะมีแต่โค้ดทั้งหมดเลยนะครับทุกคนมาเราเดี๋ยวพี่มาเริ่มใส่โค้ดแล้วกันนะครับเพราะว่าโค้ดมันมีเยอะจริงนะครับทุกคนก็ใส่ไปเลยแล้วกันนะครับสำหรับโค้ดแรกนะครับทุกคนก็เป็นโค้ดตัวนี้นะครับเนาะโค้ดตัวนี้นะครับก็เป็นทางด้านโค้ดคูณ เอ็กซ์ พี ยี่สิบนาทีนะครับทุกคนก็ใส่ไปได้เลยนะครับประเดิมมานะครับเนาะพี่จะแจ้งตามตรงก่อนแล้วกันนะครับก็คือ วันนี้นะครับจะมีทางด้านโค้ดคูณ เอ็กซ์ พี นะครับเนาะก็คือหกชั่วโมงนะครับเนาะโค้ดเงินสองนะครับเนาะโค้ด restack นะครับเนาะสามนะครับทุกคนเรียกได้ว่าอันนี้นะครับเนาะก็คือเป็นโค้ดทั้งหมดนะครับทุกคนนี่เลยนะครับโค้ด restack นะครับเนาะก็มาอีกหนึ่งโค้ดนะครับทุกคนก็เป็นโค้ด restack ประมาณนี้นะครับทุกคนได้มาแล้วนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับโค้ด restack นะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับรับประกันนะครับว่าใส่ได้ใช้ได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็โค้ดตัวนี้ก็ใส่ไปได้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็เป็นทางด้านโค้ดคูณ เอ็กซ์ พี นะครับเนาะก็ได้มาประมาณยี่สิบนาทีอีกแล้วนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าหลายคนนะครับเนาะก็คือถามว่าพี่เอามาจากไหนนะครับเนาะก็คืออันนี้เอาโค้ดมาจากแอดมินเลยนะครับเนาะเพราะว่าแอดมินแจกนะครับพี่ก็คอยสะสมนะครับโค้ดไหนบอลโยพี่จะไม่ไม่เอามาใส่นะครับเนาะก็คือ จะเอามาใส่แค่โค้ดที่ยังใช้ได้อยู่นะครับและใช้ได้อยู่ในปัจจุบันด้วยนะครับเนาะนี่เลยนะครับทุกคนก็เป็นโค้ดคูณ เอ็กซ์ พี มาอีกแล้วหนึ่งโค้ดนะครับก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะบางโค้ดนะครับก็หมดอายุไปแล้วนะครับถ้าคนไหนยังไม่ได้ใช้ยังไม่ได้ใส่นะครับก็รีบใส่แล้วนะครับส่วนถ้าคนไหนนะครับที่เคยใส่ไปแล้วจะไม่สามารถใช้ได้อีกนะครับเพราะว่าหนึ่ง ไอ ดี สามารถใช้ได้หนึ่งครั้งนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนก็ไปใส่ได้เลยนะครับเพราะว่าหลายๆคนนะครับเนาะก็คือบางคนก็สร้างรหัสใหม่นะครับเนาะบางคนก็ปั้นรหัสขายนะครับเนาะก็คือพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าเกม Roblox นะครับเราสามารถสร้างรายได้ได้เลยนะครับเนาะเพราะว่าบางคนนะครับเนาะไปหาฟาร์มอะไรประมาณนี้นะครับและขายเป็นไก่ตันอะไรประมาณนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าได้จริงนะครับเนาะแต่ระวังหน่อยแล้วกันนะครับมิจฉาชีพเยอะนะครับอย่าขอเตือนเลยแล้วกันนะครับเวลาจะขายนะครับก็ต้องมั่นใจนิดนึงแล้วกันนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็พี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็คือพี่แจกไปด้วยนะครับเนาะเราก็พูดไปด้วยนะครับก็ถ้าคนไหนนะครับที่ดูคลิปพี่นะครับถ้าพี่ใส่โค้ดเร็วเกินไปนะครับก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยแล้วกันนะครับแต่ถ้าโค้ดไหนนะครับที่แบบว่ารู้สึกว่ามันเร็วใส่ไม่ทันนะครับเนาะก็คือสามารถนะครับหยุดวิดีโอหรือว่าแคปหน้าจอไว้ได้นะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็ใส่จุดนี้ได้นะครับทุกคนสำหรับโค้ดนะครับเนาะนี่เลยนะครับก็ใส่ไปได้เลยนะครับโค้ดตัวนี้นะครับก็จะเป็นทางด้านของโค้ดคูณ เอ็กซ์ พี นะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับตอนนี้โค้ดคูณ เอ็กซ์ พี เราก็ได้หลายโค้ดแล้วนะครับเนาะนี่เลยนะครับทุกคนก็ใส่ไปได้เลยนะครับโค้ดที่เป็นโค้ดสั้นๆนะครับเนาะแต่ก็เป็นโค้ดคูณ เอ็กซ์ พี เหมือนกันนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าแต่ละโค้ดนะครับเนาะใช้ได้จริงนะครับรับประกันเลยนะครับเนาะว่าพี่ไม่ได้โกงนะครับเนาะและไม่ได้พูดโม้เลยนะครับเนาะไม่เชื่อเอาไปใส่ได้เลยนะครับทุกคนนะก็จะประมาณนี้เลยนะครับแต่ละโค้ดนะครับก็เรียกได้ว่าใช้ได้จริงแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าวันนี้นะครับมียี่สิบกว่าโค้ดแน่นอนนะครับเนาะก็คือ โค้ดไม่ได้มีน้อยๆนะครับเนาะที่พี่เอามาแจกนะครับเรียกได้ว่าเยอะจ๋าๆเลยนะครับเนาะนี่เลยนะครับทุกคนก็ใส่ไปแบบรัวๆนะครับก็อย่างที่พี่บอกนะครับถ้ามันเร็วเกินไปนะครับอย่ามาโทษพี่นะครับเนาะก็คือทุกคนหยุดวิดีโอเอาเองเลยนะครับเนาะแล้วก็แคปหน้าจอไว้ก็ได้นะครับอันนี้เป็นโค้ดเงินนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับโค้ดนะครับทุกคนก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าจัดหนักจัดเต็มนะครับเนาะก็คือมีทุกอย่างจริงๆนะครับเนาะแต่ถ้าอยากได้ผลพิศาจนะครับเนาะอดใจรอนิดนึงแล้วกันนะครับผลพิศาจนะครับเนาะคลิปไหนถึง เก้าพัน คนดูนะครับเดี๋ยวพี่แจกให้แล้วกันนะครับก็เอาแบบว่าเป็นถาวรไปเลยนะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะรอแจกทีเดียวแล้วกันนะครับทุกคนก็อยากรู้นะครับว่าทุกคนมีความสามัคคีหรือเปล่านะครับเนาะก็คือถ้าทุกคนมีความสามัคคีนะครับเนาะพี่ก็จะมีการแจกผลปีศาจให้นะครับทุกคนเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าสุดจัดแน่นอนนะครับเนาะพี่แจกให้แน่นอนนะครับเพราะว่ามีคนได้จากพี่ไปเยอะมากๆแล้วนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าจะหนักจะเต็มแน่นอนนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะอันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของกิจกรรมนะครับเนาะที่แบบว่า หลายๆคนไม่ควรพลาดนะครับก็คือเป็นการใส่โค้ดนะครับเนาะนี่เลยนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็เรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มมากๆเลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็เป็นแบบนี้นะครับก็กดใช้ไปได้เลยนะครับตอนนี้นะครับโค้ดคูณ เอ็กซ์ พี ของเรานะครับก็เรียกได้ว่าได้มาโคตรเยอะเลยนะครับได้มาห้าชั่วโมงกับยี่สิบห้านาทีแล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้นะครับเนาะก็คืออย่างที่พี่บอกนะครับเนาะว่าบางโค้ดนะครับก็หมดอายุไปแล้วนะครับแต่ก็ได้มาห้าชั่วโมงนะครับเนาะก็ถือว่าเยอะมากๆแล้วนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะและโค้ดตัวนี้เป็นโค้ด Restack นะครับทุกคนก็ใส่ไปได้เลยนะครับเราจะได้อยู่ที่สองโค้ดแล้วนะครับเนาะสำหรับโค้ด Restack นะครับสามารถไป Restack อยู่จุดไหนก็ได้ในส่วนของตัวเกมนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนนี่นะครับเนาะเพิ่มอีกหนึ่งโค้ดนะครับสำหรับโค้ด Restack นะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าสามโค้ดนะครับเนาะก็แบบว่าไม่รู้จะใช้ยังไงแล้วนะครับ Restack นะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับอันนี้ก็เป็นทางด้านของโค้ดเงินนะครับเนาะนี่ก็โค้ดเงินเหมือนกันนะครับทุกคนแต่มันได้น้อยนะครับเนาะแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับทุกคนก็ประมาณนี้นะครับสำหรับโค้ดทั้งหมดทั้งมวลนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะโค้ดสุดท้ายก็แถมให้นะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับเนาะหรือว่าอยากได้อะไรนะครับทุกคนก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับเนาะสำหรับวันนี้นะครับพี่ก็มาแจกโค้ดให้นะครับแบบเต็มระบบเลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าจัดหนักจัดเต็มจริงๆนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากเล่นอยากได้นะครับเนาะในส่วนของกิจกรรมหรือว่าอยากได้อะไรนะครับเนาะก็ขอกันมาได้เลยนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของกิจกรรมตัวใหม่นะครับที่แบบว่าหลายๆคนไม่ควรพลาดนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะและคลิปนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าขอตัวลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับคลิปหน้าเดี๋ยวพี่มาแจกผลปีศาจให้แล้วกันนะครับคลิปนี้ขอแจกโค้ดไปก่อนแล้วกันนะครับเนาะและถ้าคนไหนเข้ามาแล้วอยากสนับสนุนพี่นะครับก็คือถ้าอยากสนับสนุนครับเพียงแต่ทุกคนเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เพียงเท่านี้ก็เป็นการสนับสนุนแบบเต็มที่แล้วทุกคนนะครับเนาะสำหรับนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับบ๊ายบาย